สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนแดงอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับเลเดินเข้าป่านะครับผม
วันนี้นะครับผมกับเพื่อนแดงนะครับ ก็จะพาพี่ๆเนี่ยไปบ้านคุณยายนะครับ คุณยายที่โดนสามีเขาเนี่ย
ทำร้าย
ทำร้ายใช่ไหม
จน
ใช่ครับ
เสียชีวิตเลยอะตายคา
ขาบ้านเลยนะ
เรียกว่าไม่ตายคาบ้านดิไปตายที่โรงพยาบาลตอนนั้นที่เขาโทรหาหมอไงโทรไม่ทันไปตายที่โรงพยาบาล
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปกันเลยนะครับนะเราก็จะมาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะ
อืม
จะมาดูในช่วงเช้านะครับ โอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมเนี่ยก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไปแดง
นี่นะครับนี่ก็จะเป็น ทางเข้าของบ้านคุณยายนะครับ ต้องบอกพี่ๆนะครับว่าตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ติดกับบ้านคนนะครับมันจะมีแค่ว่าแบบ คนที่มาทำสวนเอ้ยทำไร่แบบ
ใช่ ทำไร่ทำสวนนะครับ
ทำไร่ ช่วงนี้นะครับทำไร่ช่วงนี้แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยเขาไม่กล้ามากันหรอกแต่ว่าผมกับเพื่อนเบนเนี่ยจะรอดูถึงตอนมืดเลย
มืดเลย
จะเดินส่องให้ดูพี่ๆเนี่ยได้ดูกันนะ นี่นะ ตรงนี้เขาเหมือนเขาจะปลูกมะม่วงเอาไว้ด้วย
น้ำมะม่วงก็ออกลูกแล้วนะครับ
มีสุกด้วยอะลูกนะสุกแล้ว นั่นแหละไปเราไปกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
แล้วก็เสียนาฬิกา
ตรงนี้ไม่มีบ้านคนเลยนะพี่ๆนะตอนคืนเนี่ยหลอนมากเอาจริงมันจะมีแค่แบบคนมาทำไร่ทำอันนี้เฉยๆนะพี่มันไม่
มาทำไร่ทำสวนนะ
มีแบบพวก
บางทีก็จะได้เสียงคนตัดหญ้านะ เสียงคล้ายๆกับคนมาตัดหญ้าบนไร่นู่น
มาทำไร่เฉยๆแหละกลางคืนเราจะอยู่ถึงกลางคืนเลยตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ
เหมือนจะมีคนขึ้นมาทำร้ายนะ
ใช่
เสียงรถเครื่องนะครับพี่
คนมาทำไร่คนจะว่ามันไม่มีบ้านคนหรอกตรงนี้ เนี่ย
อุ้ย
อยู่บ้านยายเนี่ยติดเฮ้ย
ดูดิพี่ บ้านยายถล่มเลยนะครับ
ถล่ม ไหนเป็นเงี้ย ตรงไหนคืนนี้เราต้องอยู่ตรงคอกแพะเก่ากันแล้วแหละมั้ง เพราะว่าดูทรงแล้ว
โห
คืนนี้ไม่มีที่หลบภัยแน่เลยแหละถ้าเราอยู่เนี่ย โหโล่งโจ้งเลยนะ บ้านคุณยายตรงนี้
โหบ้านคุณยายนี่คือถล่มเลยนะครับ
ช่วงเช้าไม่ค่อยหลอนนะช่วงคืนเนี่ยแหละหลอนหนักเลยแหละ คือเงียบมากบรรยากาศนี่เงียบสงบเลยจะมีแค่แบบพวก สัตว์ป่าร้องนะ นี่นะ
ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะพี่ๆ ฝนนะเหมือนจะตก แต่ก็ไม่ตกนะตกปล่อยๆเอง
แต่บรรยากาศดี เฮ้ยเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันปะ
ไหนข้างบนนู่นอะนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านปอบเอ้ย ไม่ใช่ ไปดูบ้านคุณยายก่อน โหดูดิ ถล่มเละเลย หรือว่ามีคนมาลื้อวะ
มีใครมาเลยอ่ะน่าจะเป็นช่วงฝนตกแล้วถล่มเพราะว่าบ้านมันเก่ามากเลยดูดิ
ดูดิ
เก่ามาก ถล่มเลยอ่ะโอ้ เป็นเพราะฝนนั่นแหละกูว่านะ
โอ้ที่แรกก็จะมานอนนะครับพี่ๆ เจอแบบนี้ทีนอนไม่ได้แล้วนะ
อยู่เข้าแพ้กันไปก่อนคืนนี้ เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยกลับ ช่วงดึกๆกันแล้วกัน
ใช่
โอ้วิวสวยนะที่เนี้ย
ดูพี่ๆดูดิ โอ้โห มันก็น่าจะ ล้มนานแล้วแหละเพราะว่ามันหลายปีแล้วนะ บ้านคุณยายเนี่ย
โอ้เป็นสิบสิบปีแล้ว นี่ไงไรก็แบบจะอยู่กลางบงกลางป่าอะไรเลยนะแต่บ้านคุณยายเนี่ยปลูกตรง นี้อยู่หลังเดียวเลยนะพี่ๆดูดิไม่มีบ้านแม้แต่หลังเดียวเลยนะ
นะ
นี่นะดูได้นะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมข้างบนกันดีกว่า เอาปะล่ะ
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าอย่างเงี้ย ขอวางกระเป๋าไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันถือหนัก โอ้บ้านถล่มหมดเลย วันนั้นผมเห็นยายแกด้วยนะ
ร้อนมากเลย
วันนั้นผมเห็นยายเขาด้วยแหละ ยายเขา เดินผมเจอแถวๆเนี้ยแล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในนู่นละ ผมคิดว่าเนี่ย นะผมคิดว่ายายแกเนี่ยน่าจะ เป็นคนนะพี่ๆไม่ใช่ผีนะ แต่อาจจะเป็นคนเสียสติหรือเปล่านะเราก็ไม่แน่ใจ
อืม
เพราะถ้าคนธรรมดาเนี่ยคงไม่กล้ามาอยู่อะไรอย่างนี้หรอกตอนมืดคนเดียวไฟฉายก็ไม่มี
ใช่
เดินก็ได้ด้วย
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไหม
วิวโคตรสวยอ่ะ ดูดิ เอากล้องส่องมาดูดิวิวสวยจังเลยเนี่ย เห็นไหมภูเขา นู่นนะ นี่พี่ เดี๋ยว เราจะ
ลองเดินขึ้นไปดูข้างบนปะ
เดี๋ยวไปขึ้นมาข้างบนดีกว่า
ไป
ช่วงเช้าผมกับเพื่อนเด็กก็เคยมาสำรวจพี่ๆได้ดูกันแล้วนะ
ใช่ครับ
รอบเนี่ย แต่ไม่เห็นอะไรเลย ตรงนู้นนะครับมีรถไถคว่ำนะครับนะดูตรงนู้น มีรถไถมาไถ แล้วก็พอดีว่าแบบเขาอะพวกเนินเขาอะมันสูงไงพี่ๆทำให้รถไถเนี่ยคว่ำนะครับพี่ๆเนี่ยก็ตรงนู้นเขาก็เลยมาตั้งศาลเอาไว้อยู่หนึ่งศาลนะครับพี่ๆก็ตรงนี้เนี่ยมี สัตว์ป่าเยอะมากเขาตรงเนี้ย โซนเนี้ย เป็นแบบพวกสัตว์แบบหลุดมา
อืม
หลุดจากที่อื่นมา ก็ เจอนะพี่ๆ หลุดอยู่ช่วง ประมาณปีที่แล้วผม ไปเจอ ติดกับดักอยู่นะกับดักของพวกนายพรานอะไรอย่างเงี้ย เวลาเข้าป่า ไปเจอมันติดอยู่นะครับแต่ว่าผม ไม่กล้าไปยุ่งนะครับเดี๋ยว เขาว่านะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครนะพี่
กล้วยสุกเหรอ <laughs> หิวเฉย
ไปกินหน่อยไป
ไหนดูดิ มีกล้วยสุกด้วยนะพี่ ขอเด็ด
ไม่เจอ
<laughs>
ไหนเลยกินดิกินโชว์พี่หน่อยดิ
โคตรมัน ไม่เห็นมันสุกพอดีไง
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดิวิวโคตรสวย
อืม
โหดูดิ สวยงามมากพี่
สวยจริงนะพี่เบี้ย แล้วก็อีกอย่างครับกล้วยนี่อร่อยมากหวาน
เนี่ยเขามาทำร้ายกันช่วงเช้าเนี่ย
อืมโล่งเลยนะดูดิพี่เบี้ย
โหเขายังสูงเลย เนี่ยแหละไม่แปลกนะพี่ๆที่คุณยายเนี่ย เสียชีวิตนะครับเพราะว่าไม่ได้ปลูกบ้านใกล้คนไง
แบบเป็นอะไรขึ้นมานี่คือจะตะโกนเรียกให้คนมาช่วยก็ไม่ได้นะ
ใช่พี่ๆดูดิกว่าจะลงไปหาหมู่บ้าน ทันนะ
อืม
ก็ไม่ทันแล้วมันก็ไกลไง ข้อเสียก็อย่างเงี้ยแหละเวลาปลูกบ้านไกลคนอ่ะ
ใช่ พอต้องการความช่วยเหลือก็ไม่มีใครได้ยินนะ โหสูงมากเลย
โอ้เขาอะไรวะเนี่ยเขาเอเวอเรสต์เหรอ
<laughs> สูงจริง
จริงๆเลย
แค่นี้ก็เหนื่อยละเฮ้ยจิ๊บจิ๊บ
มังจะไปเลย
คนน่าจะมาทำไร่แล้วมั้งเสียงรถเครื่อง
ใช่คนมาทำได้ คืออะไร
เมื่อกี้กูดึงกางเกงมึงถ่ายเห็นแน่เลย <coughs> โอ้สูงมากเลย
นี่พี่ที่ผมบอกเนี่ยไกลบ้านคนนะคือมันไกลจริงๆนะ ไม่มีบ้านสักหลังเดียวเลย
พี่ดูดิบรรยากาศข้างบนนะ ภูเขาเนี่ยล้อมรอบเลยนะพี่ๆนี่เลยนะครับ คือบรรยากาศนี่คือสวยมากเลยอะ เหมือนได้อยู่ในเขาเอเวอเรสต์ไม่ใช่
ดูเหมือนเขาเพิ่งมาตัดหญ้า
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยจะน่ากลัวกว่านี้นะ
รกนะที่เรามารอบที่แล้วเนี่ย คือรกมากเลยเดินก็แบบ ลำบากนะครับพี่ๆ
โหวิวบ้านคุณยายสวยมากอ่ะจริง สวยมากดูดิโหติดเข่าอ่ะพี่ๆดู
นี่นะพี่
โหสวยงามนะ นี่นะพี่ๆต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ได้ติดบ้านคนเลยนะบ้านเขาเนี่ย
นี่นะพี่ๆอย่างสวยเลยนะครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ถ่ายให้พี่ๆเนี่ยได้ดูวิวนะครับวิวให้ทั่วนี่เลยนะครับวิวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วนะครับ พี่ๆครับตอนนี้ก็ผมแล้วก็เพื่อนเบสนะครับขึ้นมายังเขาสูงแล้วนะครับพี่ๆก็มาชมวิวกันก่อนนะตอนนี้
ใช่
วิวสวยมากพี่ๆผมจะถ่ายแล้วก็ เก็บเอาไว้ตรง
นี่นะครับพี่ๆวิว
ตอนเปิดคลิปนะครับพี่ๆแล้วก็พี่ๆเนี่ยได้ชมกันนะครับบรรยากาศดีเหลือเกิน แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมาก นี่นะเดี๋ยวเรามาดูคืนนี้นะครับว่า ดวงวิญญาณคุณยายเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณยายเนี่ยจะ มาอำเราอีกหรือเปล่าเพราะว่าบ้านเนี่ยดูดิถล่มไปแล้วอ่ะ
ใช่นะพี่
นี่นะอันนี้ก็จะเป็นไร่นะไร่กลางป่านะครับเป็นไร่แบบ อยู่ในป่านะครับ นี่นะไม่นู่นนะบ้านคนนะพี่ๆเห็นควันหรือเปล่า
นู่นเลยนะ
อยู่นู่นนะพี่ๆนะ
ลองซูมให้พี่ๆดู
จะ ควันนั่นอะ
นู่นนะครับบ้านคนนะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ
นะจะบาลังคา
โหไกลนะเนี่ย
มันจะไกลนะมันไม่มีบ้านคนอยู่แถวนี้เลย นั่นแหละทำให้คุณยายเนี่ยได้เสียชีวิตนะ เบสใครนั่งอยู่ตรงนั้นวะ
เฮ้ย
เขามาทำร้ายมั้ย
เออเฮ้ยแต่ผมยาวมากเลยนะ
เรียกดิ
กมึง
เห็นแก่เนอะ
ใส่
เห็นหรือเปล่าพี่แต่ผมซูมไม่เลย ก็น้ำดำ
เจอไหมครับพี่ๆนั่น ไปเราลงไปดูข้างล่างดิ
นั่นลงไปดูดิ
มาทางนี้ดิ นะเดินตรงนี้เลย คนเปล่า
มานั่งทำอะไรของเขา เขานั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้นะพี่
นะ
ผมว่าน่าจะเป็นแบบคน มาทำไร่เนาะมาพักผ่อนหรือเปล่า
ใช่
ไม่น่าจะ
เมื่อกี้ผมก็เรียกไปแล้วนะครับ
เฮ้ยไปถือไม้เท้าด้วย
เฮ้ยเดินไปไหน เขาเดินไปไหนแล้ววะ
มึงเห็นไม้เท้าปะ ไปดูดิ เรียกลองเรียกดูดิเพื่อน
เออมือ หลีคนแรก
อ๋อจะถือไม้เท้าด้วยนี่ แต่เราเรียกเขาไม่ตอบเขาไม่ได้ไกลมากนะ
มือ ป้าครับ
แกเดิน
ไปไหน
หลังค่อมๆ ก็ไม่ค่อมนี่แต่เดินถือไม้เท้าทำไม
เดินไปไหนวะ ทำไมเราตะโกนเรียกเขาไม่ตอบเลยไม่ขันรับเรียกเลย
อ๋อแกไปไหนแล้ววะ น่ามีแรงแล้วมั้งน่าจะเป็นคนมา นั่งพักทำไร่หรือเปล่า
แต่ไม่ตอบเลยนะ
ใช่น่าจะเป็นคนมาทำไร่ทำสวนนั่นแหละ ไม่มีสวนหรอกตรงนี้เขาไม่ได้เรียกว่าสวนเรียกว่าไร่
เป็นไร่นะพี่ไม่ใช่สวนหรอกครับ
คนมาทำไร่นะพี่
ไปไหนแล้ววะ เจอแบบ เดินเขาไปไหนแล้วไม่รู้
ไปเดิน
ไหน
เห็นหันกลับมามองเราด้วย มา
ช่างยาวแล้วครับ ผมบอกว่าให้รอก่อนนะครับ
ก็เห็นทำไมไม่รู้ มองมาแล้วหาเราด้วย เราจะกลับบ้านแกมั้งเราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า
โอ้ถ้าเจอแบบนี้แบบกลางคืนนี่คือ
จะยอมเหมือนกันนะ
สยองเลยนะ
ผมว่าไม่น่าแกกลับไปด้วย
ถ้าแบบเจอกลางคืนนะครับ
กลับบ้านแล้วมั้ง
เป็นคนนั่นแหละ
คน น่าจะก็คนนั่นแหละคนไม่คนสติไม่ดีก็คนมาทำไร่อยู่ในป่านู่นนะครับแล้วก็มา พักอาศัยหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ เราจะนั่งรอกันถึงตอนกลางคืนเลยนะครับเรามาดูบรรยากาศช่วงคืนกันว่าจะหลอนมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ใช่แล้วเราเนี่ยจะเจอกับ คุณยายอีกหรือเปล่านะ
อันนั้นก็อีกทีหนึ่ง
ใช่
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันคืนนี้เลยดีกว่า
ใช่ครับ
พี่ๆเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับ ก็มืดแล้วนะพี่ๆ
ใช่ครับ
มืดสงบเลย ไม่มี ชาวบ้านมาสักคนแล้วนะครับ ตอนนี้ เราเนี่ยได้ก่อไฟเอาไว้กองหนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะไล่ยุงนะครับ เพราะว่ายุงแม่งโคตรเยอะเลยนะครับ
สุดๆเลยอะ อ๋อไม่มืดแล้วนะพี่
ขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบนะครับ
กับบรรยากาศสงบ
ยุงนี่โคตรเยอะเลยนะครับพี่
โคตรหลอนเลย นี่นะ ไม่มีแม้แต่ดวงไฟดวงเดียวเลยนะพี่ๆนะ นี่นะ คือมืดสนิทเลยนะครับ เพราะว่าบ้านคนมาอย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับ
นะพี่ดู มืดตึ๊บ
หลายๆคลิปที่เคยถ่าย ห่างไกลจากบ้านคน
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะเดินสำรวจ กันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่า ผมกับเพื่อนเบนเนี่ยก็นั่งดูกัน โอ้โหจนตอนนี้2 ทุ่มแล้วยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่นะ
เงียบสงบได้ยินก็แค่แบบเสียงร้องนะ เสียงร้องด้านนู้นนะ ได้ยินแค่รอบสองรอบ
อืม ท่านลองไปดูดิ
เราเดินไปดูกันดีกว่า นะ ยุงเยอะเลยเกาะไฟไว้นะครับพี่
ใช่ครับ
อะไร
ไป นะเมื่อกี้เราได้ยินเสียงตรงนี้ใช่ไหม
อืมได้ยินเสียงผม พี่ ก็คือบ้าน
แป๊บหนึ่งนะพี่
แล้ว เห็นไหม
มดเยอะมาก
เห็นไหมเพื่อน บรรยากาศหลอนจริงนะ บรรยากาศหลอนจริงอะไรจริงบอกเลยพี่ๆ ตอนเช้านี่คือยังมี ชาว บ้านนะครับขึ้นมาทำไร่ใน ข้างล่างตีนเขาอยู่นะครับแต่ว่าช่วงคืนนี้
ใช่พอ คือเขาเนี่ยต้องรีบลงไปเลยนะ
ไม่มีแล้ว ดูดิ
ชาวบ้านที่มาทำไร่กันนะครับ
ไม่มีอะไรเลยคือเงียบสงบอย่างเดียวเลยพี่ๆ เฮ้ย
อะไรเพื่อน
เสียงอะไรเดินอยู่ข้างหน้าเรา เห็นได้ยิน
ตรงไหน
จะได้ยินเสียงเดินจับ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 ตรงนั้น น่ามีนะ
อืม
โอ้บ้านถล่มไม่รู้จะถ่ายอะไรพี่ๆได้ดูแล้วนะ ฝนเนี่ยถล่มหนักมากบ้านเนี่ยเลย แตกถล่มเลยนะ ยิ่งแบบบ้านมันเก่าด้วยแล้วไงนะ
ใช่
พอลม
ลมแรงด้วยนะ
ปีไปก็ เกือบ20 ปีอะเอาจริงบ้าน
บ้านเนี้ยนะ โหนานนะพี่
แต่เผื่อเกินด้วย เดี๋ยวเรานั่งดูตรงนี้สักครั้งไหมล่ะ เด็ก
ได้ดิ
ได้ยินเสียงร้องรอบเลยตอนนี้ไม่เจออะไรแล้ว เรานั่งลองนี้กันดูหน่อยก็ดิ
นะเผื่อ จะเจออะไรที่มันพลิกกว่านี้นะครับ
เงียบสงบเลยผมคิดว่าผมเนี่ยจะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ <coughs> แต่บรรยากาศตอนคืนเนี่ยไม่ต้องมีเสียงหรือว่าอะไรก็ หลอนแล้วนะ
อืม
สุดหลอนมากเลยบรรยากาศดูดิ
ลองปิดไฟนี่คือแบบ
อยู่ติดภูเขาเลยนะ
มืดตึ๊บเลยอะ
ดู ใครวะ เจอปะ
เฮ้ย
เจอปะ ส่องไปดิ
นั่นไงส่องแล้ว ไฟฉายก็สว่างอยู่นะ
ให้แกนั่งทำอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่เห็นนะ เฮ้ยพี่
ส่องไปดิ ไปดิตามไปดิ เฮ้ยยายคนเดิมเนอะ
เออ
มาพี่เจอปะ
ไปตามนี่ ไปไหนละ เฮ้ย
ยายคนเดิมนี่
เฮ้ยไปไหนแล้ววะแดง เฮ้ยพี่เห็นไหมครับ ไหน
เดี๋ยวไปดูละ
ระวังนะ
อะไรดีวะ ไปจังวะยายแก คนเดิมนี่ คนที่เราเจอจำได้ปะ
เออ
<coughs> เดี๋ยวแก มาหาเราอีกรอบหนึ่งเหรอ แล้วแก อะไรเนี่ย ยายคนเดิมนี่หว่า แล้วประเด็นคืออยู่ๆก็โผล่มา
เออเราไม่เห็นนะ
ไม่ตามหลักเลยนะพี่ๆผมบอกขอบอกเลยนะผมอยากจะถ่ายนะครับถ่ายให้เห็นชัดๆกันไปเลยแต่ว่าดูดิ
เมื่อกี้เราวิ่งตามมาแล้วนะครับ
มันไวเหลือเกินอ่ะ หายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะเพื่อน
ไม่รู้ดิ ไวจัดเลย ผมกับเพื่อนเบรกก็นั่งรอกันนานแล้วนะตรงนี้ทำไมไม่เห็นใครเลยวะ นะ
ในที่แรกเราก็เดินเข้าไปนู่นแล้วนะ
คือ
ไม่เจอ
เราอยู่ตั้งแต่ตอน ช่วงประมาณบ่าย 3อะเรารอกันจนถึง2 ทุ่มอะไม่เห็นอะไรเลย ทำไมอยู่ๆมันโผล่มาอย่างเงี้ย ใช่ไหมดูดิ งงว่ะ ไม่ใช่ยายแกก็หนีแล้วนะ
อืม คนเดิมเลยนะคนเดิมกับที่เราเห็นเมื่อเช้าเลยนะครับ
ไม่น่าไม่ใช่ผี
ช่วงเช้าเลยนะครับ
ผมว่าไม่ใช่ผีนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบพวก คนสติไม่ดีหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่แน่นะ แต่ผม ทางนี้ทางนั้นผมไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยนะครับเพราะว่า เขามาอย่างนี้เนี่ยไฟฉายเขาก็ไม่ได้ใช้เดินตัวเปล่ารองเท้าก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างนี้ผมก็ นะ ยังงงๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ก็พี่ๆก็ช่วยดูหน่อยนะครับว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะพี่ๆอืม
แต่เท่าที่ผมเห็นนะครับผม เห็นว่าเป็นคน ผมให้ทางคนมากกว่า ผีนะครับ
เอาไงเอาไง
ไง
กลับไปยัง
ไปดูตรงแคมป์กันอีกรอบไหมล่ะ
ให้ไปดูดิไป กลับไปดูอีกรอบนึง ไม่ใช่อยู่ๆมันไปอยู่นู่นนะพลิกเลยนะพี่
เราไปดูกันอีกรอบเจอไม่เจอก็ค่อยว่ากันอีกที
ๆใช่
บ้านแม่งถล่มไปแล้วอ่ะ จบเลย ยายแกไม่มีที่อยู่หรือเปล่า
ที่แรกก็กะว่าจะมานอนดูนะครับ แต่บ้านเนี่ยดันถล่มไปก่อนนะ
เนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าจะถล่ม แต่อย่างว่าแหละมันนานแล้วไง
หลายปีแล้วนะครับ
ใช่ ถล่ม
10-20 ปีได้แล้วมั้ง
20 ปีไม่ไปไหน
ฮะ
20 ปีไม่ไปไหนหรอกอยู่แน่นอน หายแล้วพี่ไม่มีอะไรเลยครับ เงียบสงบ เหมือนยายแกพยายามจะมาบอกอะไรเราสักอย่างหรือเปล่า
เฮ้ย
อะไร อะไร
แล้วหูจะฝาดไปได้ยินเสียงเดิน มึงได้ยินป่ะ หูฝาดนั่นแหละ ฝนเหมือนจะตกแล้วนะเพื่อน ฟ้าแลบเมื่อกี้
กลับยังล่ะ
โอเคเรากลับกันดีกว่านะ ฝนก็ใกล้ตกแล้วนะพี่
เรานั่งรอกันนานแล้วนะ ยังไม่เจอแล้วอยู่ๆเมื่อกี้ยายแกก็เพิ่งโผล่มา เสียงร้องเนี่ยผมได้ยินอยู่2 รอบนะครับตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรแล้วนะครับ เงียบสงบเลย แต่ช่วงที่เคยมาด้วย ช่วงนั้นจะได้ยินแบบต่อเนื่องมาก พอได้ยินสักพักนึงเสียงร้อง หาส่องก็ไม่เจอพี่ โอเคครับกลับแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยว ขอทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ
ใช่
มันก็เราต้องเดินทางกลับอีกก็ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่านั่นแหละพี่
โอเคไปกลับไป